มาแล้วครับผมกับล้อแท้ขอบ 20 แนวเมกันออฟโรดแบบไม่ล้นนะครับผมที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านจะเห็นว่าเป็นแนวเมกันเนี่ยล้อต้องล้นเยอะๆสำหรับตัวนี้ครับบอกเลยว่ากำลังสวยนะครับรถเดิมๆใส่ได้สบายๆครับกับล้อแท้แบรนด์ไทยนะครับน้องใหม่ค่าย DCENTI ครับผม ชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับนู่นเลยครับป้าย DCENTI เราปกตินะครับค่ายนี้เขาจะทำทั้งยาง AT ที่เราเห็นแล้วก็ยางซิ่งนะครับตอนนี้นำล้อเข้ามาจัดจำหน่ายแล้วเพราะฉะนั้นไปฮะนี่เลยครับเรียบร้อยครับผมใส่ New Fortuner ลูกค้าเก่าโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับผม Fortune โฉมเนี่ยใส่ 20 เนี่ยหล่อลงตัวสุดๆเลยครับความสูงเดิมๆนะครับคันนี้ออกมาทรงสวยเต็มซุ้มจริงๆเลยนะครับผมรถขาวล้อดำเข้มๆกันไปเลยเดี๋ยวพาไปชมล้อกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 นิ้วนะครับสีดำด้านนะฮะแนวเมกันออฟโรดนะครับที่แบบว่าไม่ล้นนะครับผมแบรนด์ DCENTI นะครับจับคู่ยาง DCENTI Hammer AT ไปเลยครับ25 50 20 สเปคมาตรฐานเลยครับโอ้พามาชมด้านล้อหลังกันบ้างนะครับนี่ฮะโอ้โห Fortune ใส่ 20 จบๆเลยครับผมสวยเลยนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าไม่ต้องยกไม่ต้องทำช่วงล่างเพิ่มเติมก็ได้หล่อแบบนี้เลยโอ้โหสวยๆครับมุมนี้นะฮะล้อ 20 นี่เต็มซุ้มจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ก้านแอ่นแบบนี้สวยถูกใจเจ้าของรถเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคฝากร้านฝากผลงานไว้เลยครับผมหากคุณเป็นสายลุยครับให้มาคุยกับเราที่นี่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองล้อแม็กยางนะครับโดยเฉพาะสายลุยมีมากกว่า 100 ลายนะครับราคาโปรโมชั่นทุกตัวพร้อมแล้วมาเจอกันที่นี่ครับลุยๆครับผม